เอาล่ะ ไลฟ์ไม่สำเร็จตอนรำก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้เรา กำลังเดินออกมาจากคำชะโนดนะคะ ขออภัยทุกท่านที่ อาจจะไม่ได้ อยู่ร่วมเหตุการณ์ตอนรำนะคะ
แต่ได้มาร่วมดูไลฟ์
<laughs> เอาเป็นว่า พามาเที่ยวละกันคำชะโนด นี่พี่หนิง ฮัลโหล
เตรียมแชะนะครับป้อมเตรียมไว้แชะเลยแชะเลย
นี่มีคนเต็มเลยเห็นไหม <laughs> แชร์ไม่ทัน
แชะไม่ทัน เดินไปแชะไปแล้วกันนะคะ
เดินไปแชะไป เดินไปแชะไป
ไลฟ์ไม่ทันขอโทษด้วยตอนรำ โดนทูบจี้อีก
เออ นี่ไง เดี๋ยวแม่
สะดุ้งเลย
สะดุ้ง
เมื่อกี้ตื่นเต้นมาก เอาเป็นว่าบอกความรู้สึกตอนที่ไลฟ์ เอ้ย ตอนที่รำแล้วกัน ตื่นเต้นตัวเปียกไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย เพราะว่าคนเต็มเลยค่ะ ตื่นเต้นกว่าทุกๆครั้งที่รำเลยนะเนี่ย นี่ ที่นี่คือคำชะโนดนะคะ
มารำต่อหน้า
ถ้าใครยังไม่เคยมาก็ มากันได้นะคะ
มารำต่อหน้าปู่ศรีสุทโธนาค
มีคน ถ่ายรูปเต็มเลย
โทษนะคะ
เมื่อกี้ไป เดี๋ยวจะเล่าที่มาของการรำให้ฟัง
ไปก่อนนะคะ โทษนะคะเช็ดเหงื่อหน่อยลูกเช็ดเหงื่อหน่อย
ขอบคุณนะคะ
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวค่อยไป เล่าบนรถตู้แล้วกัน
เออไปแล้ว โทษนะคะ โทษนะคะ เข้าโรงเรียนไหมคะ
มาถึงรถตู้แล้ว ใช่ค่ะรำแล้ว ขอโทษทีที่ไม่ได้ ดูตอนรำนะคะ ก็
ไลฟ์ไม่สำเร็จ รอในรถก่อนนะแม่ขอบคุณค่ะ
นานๆทีจะไลฟ์ก็แบบเป็นไลฟ์มือสมัครเล่นก็เลย
ค่ะ ไม่สำเร็จ
ไม่ได้ดูกัน ต้องขอโทษด้วยจริงๆ
ขอขึ้นไป
Hi
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ อันนี้คุณครู
นี่ผอ
คุณครู
อันนี้ผอสำนักงานวัฒนธรรม
ผอ.ผอ.
ส่งเสร
ทานน้ำหน่อยค่ะ
ิม
ร้อนมาก เอากระดาษไหมคะ
แต่งตัวใช่ค่ะ วันนี้เป็นคำแก้วเลย แล้วก็ มารำถวายท่านปู่ศรีสุทโธนาคราชกับเจ้าแม่ศรีปทุมมา เราก็ไปเรียนกันที่โรงเรียน ประจักษ์
ศิลปคาร
ศิลปาคารมาค่ะ แล้วมีน้องๆมาช่วยกันติวเข้มภายใน1ชั่วโมง แล้วก็แต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่อง จน เราก็เดินทางมาถึงคำชะโนดแบบว่า ดิบมาก
ขับรถเร็วมาก
ขับรถเร็วมากใช่จนจะเป็นลมแล้วก็มาถึงก็
จนเป็นลม
มีบายสี สวยงามมากคนเยอะมาก
พญานาคเจ็ดเสียน
เขามาจากเมืองลาวนะเยอะ
ค่ะเช็ดหน้าค่ะ
พี่
ใช่มี
มาจากเมืองลาวเขาบอกขอถ่ายรูปด้วยมาจากเมือง
เหรอคะ
เหรอคะนี่
ลาว ประเทศลาว
ให้ดู accessory แบบใกล้ชิดตะดึงตะดึง
กลับบ้านแล้วเด้อพี่ขึ้นรถแล้วเต้าขึ้นรถแล้ว
ตะดาตะดาตะนูตะนู
จ้าจ้าจ้า
ต้องขอบคุณผอมากเลยค่ะขอบคุณครูไก่มาก
จ้าไม่ทำอะไรหรอกมีแต่
accessory
ๆ
ประสานให้ค่ะ
โอ้แค่นี้ก็ช่วยอย่างมากแล้วค่ะ
ประสานให้ค่ะ ครูเขาก็ไม่มั่นใจก็อยากให้เรามาด้วย
ไม่แน่ใจว่ามีคนถ่ายไหมแต่ว่า ก็มีคน
มีคน มีช่องถ่าย
อ๋อ อาจจะติดตามได้เป็นภาพ
มีช่อง เขาน่าจะเป็นเรื่องเล่าเช้านี้แล้วก็ search เขาก็มาทำข่าว
ข่าวอะไรประมาณนี้ค่ะก็น่าจะดูได้ในข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดอีสานหน่อย ว้าวบ่ได้
โทษค่ะ
ค่ะ
แต้จะเปลี่ยนคืนนี้
ว้าวบ่ได้แล้ว
แต้เดี๋ยวให้น้องที่ทำดนตรีอ่ะแบ็คแฮมอ่ะถ่ายรูปเสร็จก็
ค่ะ ได้ค่ะ
ไปลงไปที่หนึ่งเหรอ
จะคล้องได้ไหมลูก
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เรา เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ทำไมถึงมารำ ที่นี่ อ๋อ ก็เพราะว่าเรา ทีมงานละครเรามาขออนุญาตก่อนตอนที่จะเริ่มถ่ายนะคะ <laughs> แล้วเสร็จแล้วเราก็เลยพอละครทำเสร็จเราก็มาไหว้
ขอบคุณ
ขอบคุณเป็นการ แสดงความกตัญญู
เราก็มาขอโทษถ้าเราทำอะไรผิดพลาด
ใช่ถ้าเราก็มาขอโทษหากว่าเราทำอะไรผิดพลาดไป เมื่อกี้ก็ขอโทษท่านเหมือนกันหากรำได้ไม่เต็มที่แต่เราก็เต็มที่ไปแล้ว <laughs> นะคะ
อ่ะไปแล้วอ่ะ ค่ะ
เสื้อแฉะ
พี่แต้จะเปลี่ยนเสื้อเลยไหม
ไม่
ได้เด็ด
ต้องเข้าโรงเรียนเหรอคะ ไม่ต้อง เปลี่ยนตรงนี้
หรือเราจะไปเปลี่ยนที่โรงเรียนเหรอคะ
โรงเรียน
สะดวกไหม
อ้อมไหมคะถ้าเปลี่ยนที่โรงเรียนอ้อมไหมคะ
ก็ต้องไปส่ง ไม่ตอนเย็นนั้นมีโปรแกรมกินข้าวที่ไหนล่ะคะคุณครู
ก็อยู่ในเมืองนี้ค่ะหรือว่าไปเปลี่ยนโรงเรียนง่ายกว่าเนาะ
คือถ้า เพราะว่ายังไงก็ต้อง
ได้ได้ค่ะ
ไปส่งอาจารย์อยู่แล้วไปส่งผออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้เสื้อแต้วอยู่นี่เดี๋ยว
ค่ะ
Love you from Cambodia.
แล้วอย่างนั้นรอในรถก่อน
Love you too.
ค่ะค่ะ
Love you.
อาจจะกลับไปโรงเรียน
ป้าปูลืมไปว่าต้องไปส่งอาจารย์
<laughs>
เดี๋ยวปิดประตูครับพี่ปิดก่อน
มาแต่นี้ส่วนหนึ่งรู้ยังเห็นแล้ว
เสื้อแต่
มีแฟนๆชาว
น่าสงสารก็มาจากประเทศลาวเขามารอดูมารอถ่ายรูปก็บอก
อ๋อ อ๋อเหรอคะ อ๋อแล้วเขาได้ถ่ายไหมคะ
อ๋อ
เขาได้ถ่ายอยู่ค่ะตอนคุณแดงเขาถ่าย
เราต้องขอบคุณให้ครบก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าหน้าผมจากป้าปูนะคะ ก็แต่งหน้าโดยพี่เอทิวากรนะคะ ก็ทำผมโดยพี่โกสราวุธนะคะ แล้วก็ สอนรำนะคะ โดยคุณครูไก่ คุณครูไก่จากโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ด้วยนะคะ ใครเรียกมาจ๋า
เอาหัวหน้าเขาดูหน่อย
ยูนี่
ยูนี่ของยูนี่
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อ
เห็นไหม
แก้ว
เราอยู่ในบ้าน
ยืนให้เบิ่งแน่อายอยากเห็น
ไม่ต้องหัว
น่ารักปะล่ะ
งานบอ มาจากเมืองลาวสมัยนั้นนะใส่คนที่ใส่ผ้าถุงที่มีเชิงมีเชิงนะคะ
อ๋อ เรา
มาจากประเทศลาวทั้งนั้นเลย
ระวังดาบเหล็กไหล
เขาบอกที่ประเทศลาว
นี่เราตรงไปโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะป้าปู
เดี๋ยวเราจะไปแวะวัดก่อน
อ๋อเหรอคะ
วัดที่มาเอ๊ะค่ะคราวที่แล้วคุณแม่ไม่ได้มา
ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็จะกลับแล้ว
คือตัวน้อยแท้คือเด็กน้อยเลยคือตัวใหญ่คือในหนังเปล่าวะ
แล้วเหรอพูดอย่างนี้เหรอ
ใช่นี่เขาคุยกันไงเขาวิพากษ์กัน
ตัวจริงงามก็ในหนังอีก
ก็ในหนังก็แต่งตัวเป็นคำแก้วเป็น
ใช่ ไม่ค่อยใส่ชุดใช่ค่ะ
ชาวบ้านไอ้เป็นไทยพื้นบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ กลับแล้วค่ะ
เหนื่อยไหมป้าปู
อะไรนะครับ
เหนื่อยไหมคะ
โอ้
ป้าปูน่ะไม่เหนื่อยแต่เห็นเหงื่อออกหน้าผาก
ดูนาคีที่อเมริกาด้วยเหรอคะ
ใช่เหงื่อออกผมเปียกหมด
เหนื่อย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วนะ
ดูทุกวันจากปารีส ว้าว
โอ้โหมาจากปารีสเลย
เลิศจังเลย ดูทุกวันจากปารีสแล้วฟังรู้เรื่องเลยอยู่ปารีสเนี่ยคนอีสานเปล่า
เป็นคนอีสานหรือเปล่าคะ ดูจากปารีส
ส่วนมาก ปารีสแต่ลาว
อ่า
Hi
อพยพไปอยู่
ใช่ไหม
เออใช่ฝรั่งเศสเราก็ไปอยู่
ใช่
เขาเป็นคนอีสานไหมคะอยู่ปารีส
ฝรั่งเศส
เขายังไม่ตอบเลยค่ะ เอากึดเติงหาอย่าพึ่งสิ ต้องคิดฮอดก่อน อย่าพึ่งกึดเติง
อ๋อใช่ต้องฟังภาษาอีสานก่อนจะไปภาษาเหนือ เอาเจ้าที่โดนคู่มาแม่ใส่ยาให้
ขอบคุณนะคะ thank you
อ่ะอันนี้กรองไหมจะได้ทิ้ง
บางคนก็บอกทำไมน้องไม่ยิ้มเลยไม่เหมือนอ้ำมาซะเอาน้องอาจจะเหนื่อยน้องกิจกรรมเยอะ
เออ
ถ้าเราได้ยินเราก็ตอบไปน้องเหนื่อยมั้งน้อง ไอ้มันอยู่ในพิธีมันยิ้มไม่ได้บางทีเขาก็แบบ ต่างคนเนาะคนไทย
คนเยอะ
โอ้ที่เยอรมันก็ดูด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ
ใส่ยาซะหน่อยลูก
วันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณทุกคนด้วยละกันที่ติดตามละครนาคีนะคะ จากทีมงานละครนาคี
นี่คือแผล
นี่คือแผลทูบจี้
ที่โดนทูบที่เมื่อกี้นี้
โอ้ย
โอเคค่ะหายเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
สะดุ้งเลย
คันข้างหน้าใช่ทีมงานเราไหมนะ
ค่ะ
โอ้ ออสเตรเลียก็ดูด้วย Around the world เลยนะเนี่ย
เขาเข้าใจว่ามาถ่ายภาคสอง
อ๋อ
ร้อนไหม ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนแต่ว่าตื่นเต้นก็เลยร้อน
มีคนหนึ่งอยู่เห็นอยู่ในเฟซแต่ละห้องไห้ว่าฉันทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมาตั้งนานทำไมแบบนี้ร้องไห้
ใช่ใช่ ใช่ที่ร้องแบบเยอะๆ Hey you พี่กวาง I still remember that feeling that all people ask for take a picture with you. Miss you มากพี่กวาง เนี่ยถ้ายูมานะก็จะได้แบบถ่ายรูปแทนไอไง ยิ้ม <laughs>
เดี๋ยวส่วนเข้าก่อนเลย
ใช่
บอกให้กับพี่เก็บกันก่อน
ใช่แล้ว โดนทูบจี้ต้องไปเทวาลัย
จะกินอะไรก่อน วันเยี่ยมก่อน วันที่ถึงไหน
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็คือว่า เรา เพิ่งไปรำที่คำชะโนดมานะคะรำหน้าศาลแล้วเราก็ กำลังจะเดินทาง กลับ แล้ว แต่ว่า ไปไหนยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไปวัดค่ะ
เออ
อ๋อไปวัด วัดไหนก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
วัดอะไรคะป้าปูคะ
แม่ถามเขาแต่เขาก็เอาเลข
สำนักอะไรอะสำนักสงฆ์อะไรบางที่หลวงพ่อดังๆอ่ะ
ฮะ อยู่อิตาลีเหรอ โอ้ย เที่ยวเที่ยวตลอดเลยนะพี่กวาง อย่าไปอนามัยโอเคโอเค
พูดถึงวันแค่นี้ก็หมดนะ
สวัสดีค่ะ from Thailand นะคะ สวัสดี Cambodia Hi Cambodia fans
ก็เข้าใจเนาะ
เสียดายมากเลยไม่ได้ดูตอน
ตอนรำเนาะ
ใช่ คือตอน ไลฟ์ไม่ค่อยกี่ครั้งนะคะ แล้วพอไลฟ์ก็เลยแบบว่าให้คุณแม่ไลฟ์ให้ แล้วพอกด แม่ก็แบบคนก็เยอะเนาะก็ กดเลยแบบ
ชนไปชนมา
ใช่หรืออาจจะแบบ ไปกดปิดกดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะแบบ อ่ะ ไม่ได้ดูไปก็ คนที่นี่ก็ exclusive ไปได้ดูไปอดไลฟ์ไป sorry พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ โอ้ย มีสายตรงมานะคะ ก็เลยไปรับโทรศัพท์
มาดื่มน้ำหน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามละคร ฮัลโหล อยากดูตอนรำอยากให้ดูเหมือนกัน แต่ว่าไลฟ์ไม่เป็นตอนนั้นน่ะ
ดูวิดีโอไหม
เดี๋ยว รอดูในข่าวหรืออะไรอย่างงี้แล้วกันนะคะ แบบ อาจจะมีชแวบชแวบมาบ้าง
เรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ
อ๋อ คุณทัช ศิวากรบอกว่ากำลังดูลมซ่อนรัก พร้อมไลฟ์สด โอ้ย ขอบคุณมากเลยค่ะ คง มีถ่ายวิดีโอไว้ไหม ไม่ได้ถ่ายอะมา
search ถ่ายไว้ค่ะ
ไม่มีใครถ่ายไว้ในเก็บไว้ในมือถือ
มีเซิร์ชถ่ายไว้
อ๋อ search ถ่ายไว้ น่าจะได้ดูในข่าว โอเคกลับมาแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับ หัวใจและไลฟ์ที่ส่งมา <laughs> ไม่เอาอะคนเต็มรถตู้เลยเขิน หน้าผมชุดลงตัวมากครับ ขอบคุณค่ะ คนดีไซน์อยู่ตรงนี้เลย ข้างหน้านู่นเลยค่ะป้าปู ป้าปูของเรา ขอบคุณมากนะคะ โอ้ เอาล่ะ เราว่า วันนี้คำแก้วมาอุดรค่ะ มาคำชะโนด แล้วก็มารำ น่าจะเป็นพรุ่งนี้มั้งคะ เรื่องเล่าเช้านี้หรือเปล่า เดี๋ยวจะไปสมทบกับวันนี้มีพี่ออฟพี่แดงแล้วก็ แก๊งเพื่อนพี่แดงมากันเยอะแยะเลยนะคะ แก๊งสาวสวยทั้งนั้น เดี๋ยวถ้าเรา เจอพี่ออฟแล้วนะคะ ก็ลองถามดูนะคะว่าจะยังไง
ถ้าโปรเจกต์ขนาดนี้มันอาจจะทำภาคสองก็ได้นะ ทำภาคสองแล้วก็เลื่อนเวลาไปให้
เขามีความหวังภาคสองว่าจะได้ครองคู่กัน
เออใช่ ใช่ คนอินคนทำไมอินกันหนักมากขนาดนั้นก็บอกอู้ช่างกล้านะคนทำช่างกล้าทำไม่ให้นางเอกกับพระเอก
ได้อยู่ด้วยกัน
ได้อยู่ด้วยกันไง เออ ถ้าเป็นภาคสองคนต้องรอดูแน่เลย
ฮัลโหลพี่ต้น
อีกเยอะเลยเพียบเลยนะ
ส่งรูปอันให้น้องเมืองไอ้ที่คู่กับน้องแต้วนะเขาบอกคำแก้วกับคำพองมา
น่ารักจัง
เราเป็นคำพองพอง
มองใหญ่หลาย
ผู้ตัวใหญ่เลย
ตั้งชื่อน่ารักมากเลย
ชื่อคำพอง เอาไปจริงก็มีนะคะคนที่มีชื่อนี้นะ
เมาไปแล้วตั้งแต่ตอน
ชื่อคำพอง
ได้ยินแต่คำปอง
เดี๋ยวคนขับรถได้ยิน
คำปอง
คนขับรถขับเร็ว
น่ารัก
นี่คำพอง
มากเมารถไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ขากลับโอเคแล้ว อะไรครับ พี่ก้น น้องต้นก็มา
เข้าใจครับ
เอาเหรอ เลยข้ามไปภาคสามเลยเหรอคะ รอภาคสองก่อนไหมคะ
ไม่
สั่งเป็นมีตำรวจนำอยู่ค่ะ
ไทยเนี่ยอธิษฐานยัง
อยากเบิ่งเจ้าแม่พิโรธ
เมื่อกี้สู้ไปแล้ว
ยัง
ว่าย ยังไงล่ะเนี่ย สัญญาณไม่ดี
มีคนหนึ่งอ่ะมาจากลาว
ขอโทษนะคะที่ทำให้สัญญาณไม่ดีพอดีว่าอยู่บนรถ
ค่ะ มีหลายคนนะคะแล้วก็
คนมาจากลาวเยอะค่ะ
ตู้
ค่ะแล้วเขาก็แบบ
ไม่เอาไม่เอาพี่ต้นไม่เอา
แต่งตัวแบบมีเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะไปบอกพี่เฟรชให้นะคะ พี่เฟรชเล่นดีมากๆ ใครแต่งตัวให้เนี่ย คนนี้
รถ
คนนี้เลยคนนี้เลย
รถตำรวจยังได้ลบรถอ่อยอะ
คนนี้คนนี้
ตอนบันไดกระซวยมา
นักแน่
ไหนอีก อันล่าสุด อ๋อนี่แค่นั้นละอันนี้ข้างหลังนะ อะไร
คนนี้แหละคือคนที่ไลฟ์ไม่สำเร็จ
เดี๋ยวเหอะ
อุตส่าห์ฝากฝังไว้อย่างดี กดตรงนี้นะ ไลฟ์นะ โอเคโอเค
ไม่
โอเค
มีสายเข้ามาด่วน
ลำเสร็จเดินมาเป็นไงแม่ไลฟ์ได้ไหม แม่ว่าไม่ได้
ก็มีสายเข้ามาแล้วต้องรับสายด่วนอ่ะ
เดี๋ยวว่าจะไปไหว้พระต่อนะคะ ไปวัด แต่ว่าวัดไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
เจ็บไหมลูกเครื่องประดับ
พี่เจี๊ยบสวัสดีแม่
พี่เจี๊ยบ จ้าสวัสดีจ้า
พี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะนะนิด
จ้า แสดงว่างานไม่ยุ่ง
<laughs> มันเรื่องจริงนี่คะนุ่มคะ คุณนิดเนี่ย
มาว่าแม่นิดใช่ไหม
ไว้ใจไม่ได้เรื่องเทคโนโลยี
เอ้าเราก็ต้อง low tech บ้างเป็นธรรมดา
อะไรนะ
เราก็ต้อง low tech บ้างเป็นธรรมดา
อ๋อ เนี่ยแม่ของเจ้าแม่อีกทีนึงไหว้ซะ
อืม
เสียงอะไรเอ่ย ฮะ หินกระเด็นโดนเหรอคะ
เอ้ยมีข้าวปุ้น คำขวด
ทำขวดมาเยี่ยมคำแก้วเหรอ
คำขวดเข้ามาไลฟ์ด้วย เข้ามาดูไลฟ์ด้วย อยากให้แต้วสอนแต่งหน้าลุคแต้ว โอ้ ลุคแต้วใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะสอนนะคะ tutorial ในการแต่งหน้าแบบแต้ว
คำแก้วก้อนสิไปบอกเลข
จ๋า
<laughs> จักงวดแน่
ว้าย
บอกเลขอายจักงวดแน่ว่า
พูดอะไร ไอ้
เขาลงในละ
ชาวบ้านอ๋อ
<laughs> เดี๋ยว
เขาเอารูปทศพลนั่งคุกเข่าแล้วก็มีแต้วยืนอยู่ <laughs> คำแก้วยืนอยู่แล้วเขาก็
เหรอ
เป็นที่สนุกสนาน
เขียนลงไป
<laughs>
ก้อนสิไปบอกเลขอาจจะงวดแน่
ทศพลขอหวยละ
สนุกได้ทุกแบบ
อ๋อ
เวลาหวยออกก็ชอบเอาไปลง
ใช่ใช่
เห็นไหมน้องเต้าเห็นไหม
ค่ะ
แต้วไลฟ์ของพี่แต้วอะไรอ่ะพี่แต้วพิมพ์ในนี้ให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
น้องแบ็คแฮมก็หน่อย
อีกภาพหนึ่ง
โอ้รถคันนี้น่าเกลียดน่าเกลียดเขารู้อยู่เขาก็ตีไฟผ่าหมากมาตามกระบวนที่ไปแซงเขาได้แซงซ้ายแล้วก็มาแทรกเขาเฉยเลย
เนาะ
อืม
เออรู้เรื่องจังเลยรถอ่ะ
ไม่กลัวเลย
อันนี้ค่ะ
รถตำรวจนะมึงอยู่ข้างหน้าน่ะ
ฝากบอกเจ้าปู่ เดี๋ยวเจอเจ้าปู่ เดี๋ยวเจอเจ้าปู่เดี๋ยวจะบอกเจ้าปู่ให้เด้อ
เอามารับบวงสรวงอันกรมหลวงน้ำพุ
ก็อยากจะให้อยู่หรอกนะ เลขอะ แต่ซื้อเองยังไม่ถูกเลย
แตกแล้วตะปุกี้
แล้วค่ะเพราะว่าตอนแรกคุยกันดิบดีเลยว่าจะใส่ชุดขาวราม
แล้วพอพี่แดงมาเห็นพี่แดงว่าอ้าวทำไมไม่เป็นชุดขาว
แล้วก็ตอนเลือกเห็นไหมฮะท่านผอเลือกอยู่นั่น
มือนี่คอยมาล่ำถวาย
จับชุดขาวสักทีนึง
เจ้าปู่
กลางออกมาแล้วตอนแรก
ใช่ไหมพูดถูกไหมเนี่ย มีคนบอกให้พูดก็เลยพูด คิดถึงพี่ปู ใครเอ่ย
ค่ะ
ลีนวัฒน์
แดง
พี่ปูรู้จัก
เลือกมา
พี่ปูรู้จักคุณลีนวัฒน์ไหมคะ ลีนวัฒน์
ที่ไหนอะคะ
วลีปกรณ์เขาบอกคิดถึงพี่ปู
อ๋อเหรอฮะบอก
ใช่ค่ะ
บอกชื่อเล่นมาด้วยสิ
ไม่รู้อ่ะอ๋อขอบคุณนะคะ
เนี่ยพอพูดแล้วขนลุกอะ
คนนิวซีแลนด์ติดกันขอบคุณมากเลยค่ะ
ถวายเอาผ้ามา
ทำไมอะคิ้ว
ลายเขียวแดง
คิ้วตลกเหรอทำไมอะขำเหรอ
ที่สุรินทร์นะคะ
ฮาเหรอ
ก็จะเริ่มเป็นเรื่องเขียวแดงก็ที่แต้วใส่ตอนที่ลงน้ำอะค่ะผืนเขียววันนั้นนะคะก็ใส่แล้ว ก็ตั้งใจว่าจะถวายชุดเนี้ยให้ท่าน
ก็
ก็เลยก็บอกว่า
ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ
12
ใครเป็นเกล็ดงูขึ้นก็ไม่ต้องไปเทวาลัยนะคะ หาโลชั่นทา เท่านั้นก็ได้แล้ว
เอาไปใส่ในตู้ให้ว่ารอบอะไรอย่างเงี้ย
อย่าตกใจนะคะ
ก็โทรไปที่
ไม่ต้องไปหาเจ้าแม่นาคีนะคะ ซื้อโลชั่นทา
ขอลายนี้ค่ะ แล้วก็ตอนแรกมีอีกลายหนึ่งกูก็เลือกอีกลายหนึ่งคุณแม่ก็สงสัยไป ก็ไอ้ลายนั้นน่ะมันจะเป็นลายนาคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอบ say yes อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โทรมาบอกว่าลายนั้นน่ะไม่มีแล้วหมดแล้วต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าถ้าจะมีคือมีลายเดียวเลยผืนเดียวที่แต้วใส่ เอาไหมกูก็เลยเอาแล้วจริงๆแล้วอีลายเนี้ยมันต้องทอใหม่แล้วอยู่ๆมันอยู่ในสต็อกเขาอยู่ในตู้เขาก็เลยส่ง
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อะไรนะคะ
ไปเลยนะครับ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยเขาส่งเราแค่นี้ค่ะ
อ๋อ ตำรวจ
มีรถตำรวจนำมาด้วยค่ะ
อันนี้ค่ะก็คือแม่ทุมมาค่ะจัดการ
อ๋อ
เต้นแม่ทุม
ขอบคุณนะ
ใช่ค่ะมามีคำแก้วมานะคะ แล้วก็มี ท่านปู่ก็คือพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นะคะ พี่แดงธัญญามาด้วยค่ะ แต่ว่าอยู่รถกันคนละคันนะคะ อาจจะอยู่คันข้างหน้าหรือคันข้างหลังไม่แน่ใจ
ตอนแรกเอาจะเอาเพลงนี้ลำ
อ๋อ อุตส่าห์ทำซาวมาแล้วเนาะ
เพลงเพลง ของนาคีนี่ใช่ไหมเพลงที่
แต่เพลงเมื่อกี้ขลังกว่า
อันนี้เพลงนาคีค่ะ
นั่นแหละตอนแรกทีนี้ ที่เรื่องเพลงคุยกันอยู่ว่าจะเอาเพลงไหนเพลงไหนกันเลยเลือกอยู่ใช่ไหมคะตอนแรกคุณหนิงโทรมาบอกว่าเอาอัปสราพอมาดูแล้วมันเวอร์ชันไหน
ใช่ค่ะ อ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ
ก็เลยส่งไปให้ดู
อ่านคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์มาเยอะๆเลย
ก็ไม่เลยนี่ ถ้าไม่ได้ พากันคิดว่าจะเอาเพลงนี้แหละแล้วเอามาคิดท่าใส่ แต่เพื่อนเลยส่งเพลงนี้มาให้ก่อน
แต่เพลงเมื่อกี้ก็ขลังดีนะคะ
น้องดาวต้องการให้เรียกชื่อไฮน้องดาว
เพราะว่าเพลงนี้ท่านเลือกคุณแม่เพราะว่าวันที่เราไปถ่ายที่บุรีรัมย์อะค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้ซ้อมเพลงนี้เลย
โอ
ค่ะ
อ๋อ้ อ๋อ
ที่งานช่องสามอะเราซ้อมถ้าทำงานช่องสามเนี่ยเราไม่ได้ซ้อมเพลงนี้เลยคุณแม่
ค่ะ
เราก็ซ้อมอีกเพลงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เพลงนี้เพิ่งคิดได้ตอนเรากลับมาแล้ว แล้วก็
คิดหมายถึงว่าจะเอาเพลงนี้รำเลย
จะเอาเพลงนี้รำในงานช่องสามอะค่ะแล้วก็ทรีมก็โทรไปหาน้องแบ็คแฮมเนี่ยค่ะซึ่งน้องแบ็คแฮมยังไม่เคยรู้จักกัน
ค่ะ
โอ
เลย
อ๋อ้ค่ะ
ก็ไม่เคยรู้จักเลย
บ้านอยู่ติดเขาพนมรุ้งเลยเหรอคะดีจัง
ก็รู้ว่าเขา ก็
ที่นั่น
เปิดแล้วก็ไปเจอ แล้วก็โทรหา
บรรยากาศดีมาก
อืม
ก็โทรติดต่อไม่ได้ ก็โทรหาน้องต้นรัก ซึ่งที่เคยคุยกัน
ชอบเวลาพูดอีสานขอบคุณนะคะ
ต้นรักก็บอกว่า พี่ปัวไปใช้ได้เลยถ้าเกิดอะไรขึ้นผมรับผิดชอบเองก็เป็นรุ่นน้องผมที่มขอนแก่น
ขอให้พี่แต้วกับคุณแม่เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะคะ
ครูก็เลยเอามาตัดต่อใช้ แล้ววันที่ซ้อมอะไรเสร็จ
แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไรก็โทรขึ้นมา
ยังไม่ใกล้เลยมั้งเนี่ยยังไม่ใกล้ถึงเลยค่ะ
แล้วก็น้องก็โทรขึ้นมาบอกพี่ปูครับพอดีผมทำ thesis อยู่ก็เลยไม่มีเวลารับโทรศัพท์แต่ผมได้รับ message แล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมาก
พี่ปุ้นแต้วมาไหว้ปู่ศรีสุโธ ธนาคศรีสุโธนาคแต้วมาลำ
แล้วเพลงนี้ก็ดังขึ้นมา แล้วน้องกำลังจะจบพอดีอ่ะ
นี่ไงใส่ชุดลำ
ตอนนี้น้องก็ตอนที่เขาทำวิทยานิพนธ์การแสดงอะฮะเขาได้
แต่ว่าสู
A บวก้อะค่ะ
พี่ปุ้นไม่ได้เลย
อ๋อ
วันนี้เขาเลยถึงมา
ตอนที่พี่ปุ้นลำกับน้ำตาลน่ะ
น้องอีกคนหนึ่งผู้ชายอะค่ะ
จบแล้ว
ใครอยากรู้ว่าพี่ปุ้นเป็นใครนะคะ
ก็คือ
เข้าไปได้ที่
คนที่
เข้าปุ้น
ร้องเพลงบทสวด
KAOPOON นะคะ
อ๋อ
ปู่กับย่าค่ะตอนจบอะค่ะ
พี่คำขวดของคำแก้วเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นถ่ายอยู่ แล้วก็เลยเกิดว่า เราไม่อยากได้เพลงเป็นเพลงจบอะค่ะแม่ก็เลยอยา
ค่ะ
<laughs>
กได้บทสวด
อ๋อ
ก็เลยโทรหาแบ็คแฮมว่าแบ็คแฮมเนี่ยพี่มีบทสวดอยู่สองท่อนเนี้ย หนูไปท่องเป็น
ไปแล้วดีกว่า
ขยายให้พี่หน่อย
อื
อ๋อก็เป็น
ไม่ถึงสักที
เสียงเขา
แบ็คเอสก็เลยเอาน้องคนนี้มาถ่ายให้แล้วก็ส่งมา
ถ่ายหน้าใกล้ไปใช่ไหมโอเคเอาเท่านี้
แล้วก็ส่งไปสองท่อนมีของปู่อ่ะท่อนหนึ่ง กับของย่าท่อนหนึ่ง
ไปแล้วนะ
อ่า
ห้องตัดแล้วพี่แดงก็อยู่
อ่า
เมียเบิร์น
อ๋อ
แล้วปู่ก็ไม่เคยได้ฟังเลยมาฟังวันสุดท้ายคือวันออกอากาศรอลุ้นอ่ะ
อ๋อ
ไปแล้วนะคะ
แล้วก็
ฟ้องกับชาวบ้านเขา
ตัดต่อ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันโอกาสหน้า
ยังไงก็ไม่รู้เอาฮุกของย่า
บ๊ายบาย
มาขึ้น
อืม